ต่อไปเรามาดูเรื่องเทคนิคพื้นฐานการเข้ารหัสข้อมูลและการถอดรหัสกันนะครับ Cryptography Cryptography เป็นการรวมหลักการและกรรมวิธีของการแปลงรูปข้อมูลข่าวสารต้นฉบับ ให้อยู่ในรูปแบบของข้อมูลข่าวสารที่ได้ผ่านการเข้ารหัส และการนำข่าวสารนี้ไปใช้จะต้องมีการแปลงรูปแบบใหม่ เพื่อให้กลับมาเป็นข้อมูลข่าวสารเหมือนต้นฉบับเดิม ดูจากรูปนะครับ สมมุติว่าเรามี plain text hello อยู่นะครับเราก็นำมาทำการเข้ารหัสหรือว่า encryption ด้วยอัลกอริทึมนะครับ ในที่นี้อาจจะใช้ key ในการเข้ารหัสร่วมด้วยนะครับ เราจะได้ข้อความที่ผ่านการเข้ารหัสออกมาแล้ว เราเรียกว่า cipher text นะครับ plain text plain text ก็คือข้อมูลต้นฉบับ ซึ่งเป็นข้อความที่สามารถอ่านและเข้าใจได้นะครับ อย่างเช่นในที่นี้ก็คือเป็นคำว่า hello encryption algorithm ก็คือขั้นตอนในการโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการแปลงข้อมูลต้นฉบับเป็นข้อมูลที่ได้รับการเข้ารหัสแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็น encryption algorithm นะครับ ciphertext นะครับ ciphertext ciphertext ก็คือข้อมูลหรือข่าวสารที่ได้รับการเข้ารหัสทำให้อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ จากคำว่า hello เนี่ยเห็นไหมครับ พอเข้ารหัสแล้วมันได้เป็นตัวอักษรที่เราไม่สามารถอ่านรู้เรื่องได้นะครับ key key ตัวนี้นะครับ key ก็คือกุญแจที่ใช้ร่วมกับอัลกอริทึมในการเข้ารหัสและถอดรหัส เทคนิคและแนวทางในการเข้ารหัสข้อมูล การแปลง plain text ไปเป็น cipher text จะทำได้ สอง วิธีคือ เทคนิคการแทนที่ ซึ่งเทคนิคการแทนที่นี้ก็จะมีข้อเสียในเรื่องของการซ้ำกันของตัวอักษร ซึ่งจะประกอบด้วยการเข้ารหัสด้วยวิธีแทนที่แบบ mono alphabetic และอีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้ารหัสด้วยวิธีแทนที่แบบ polyalphabetic อีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือเทคนิคการสับเปลี่ยนนะครับ เป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพดีกว่า สามารถแก้ปัญหาการซ้ำกันของตัวอักษร รวมถึงยากต่อการถอดรหัส ซึ่งก็จะประกอบด้วย การเข้ารหัสด้วยวิธีการสับเปลี่ยนแบบ rail fence และการเข้ารหัสด้วยวิธีการสับเปลี่ยนแบบคอลัมน์ มาดูเทคนิคการแทนที่กันต่อนะครับ การเข้ารหัสด้วยวิธีแทนที่แบบ mono alphabetic เป็นเทคนิคการเข้ารหัสอย่างง่าย โดยทำการจับคู่ตัวอักษรระหว่าง plain text และ cipher text ข้อเสียก็คือทำให้เกิดการซ้ำกันของตัวอักษร จึงทำให้สามารถถอดรหัสได้ง่าย เรามาดูนะครับ วิธีการ encryption นะครับ หรือว่า encryption algorithm ก็คือให้แทนตัวอักษรที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้วยตัวอักษรที่อยู่ด้านล่าง ส่วนการถอดรหัสนะครับ เราก็จะทำการแทนตัวอักษรด้านล่าง ด้วยตัวอักษรที่อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นวิธีการที่ง่ายมากเลยนะครับ ส่วนตัวอักษรด้านบนกับด้านล่างเนี่ย เราก็จะต้องจับคู่กันก่อน ตัวอักษรด้านล่างเนี่ยเราเรียกว่าเป็นคีย์ของเรานั่นเองนะครับ ที่เราใช้ในการเข้ารหัสนะครับ ต่อมานะครับ การเข้ารหัสด้วยวิธีแทนที่แบบ polyalphabetic วิธีการแบบนี้จะปรับปรุงข้อเสียของแบบ mono alphabetic และก็คล้ายคลึงกับแบบ mono alphabetic แต่จะมีคีย์เข้ามาเกี่ยวข้องและใช้เมทริกร่วมด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเออตารางที่เราใช้ในการเข้ารหัสแล้วก็ถอดรหัสนะครับ เรามาดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของการเข้ารหัสแบบนี้กันนะครับ สมมุติว่าเรามี plain text เป็นคำว่า attack at down นะครับ แล้วเราก็เลือก key เป็นคำว่า lemon ซึ่งคำว่า lemon ตรงนี้เราก็เลือกขึ้นมาเอง เราจะใช้คำว่าอะไรก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเเราก็จะทำการเข้ารหัสนะครับ โดยสร้าง key stream ขึ้นมาเป็นคำว่า lemon แล้วก็เขียนคำว่า lemon lemon ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ จนมีขนาดตัวอักษรเท่ากับ plain text นะครับ เราก็จะได้เป็น key stream ออกมา จากนั้นเราก็ทำการเข้ารหัสวิธีการทำยังไงนะครับ ก็คือให้เอาตัวแรกของ plain text นะครับ ตัวแรกของ plain text ก็คือ A นะครับ key ของเราก็คือตัว L ใช่ไหมครับ key stream คือตัว L เพราะฉะนั้นตัว A นะครับไปที่ตัว L เราจะได้ว่าตรงนี้คือ cipher text ของเราออกมาเป็นตัว L ตัวนี้นะครับ ต่อมาตัว T นะครับ plain text เป็นตัว T T ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว key ตัวต่อไปของเราก็คือ E ใช่ไหมครับ E ก็คือตรงนี้ก็ลากกันไปนะครับ จนกระทั่งเจอตัว T T ที่ตัดกันคือตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นตัว X ออกมานะครับ เป็นตัว X ตัวนี้ ต่อมาตัว T ถัดไปนะครับ ตัว key ก็คือตัว M ใช่ไหมครับ T ตัวนี้นะครับ key ก็คือตัว M คืออันนี้ก็ลากไปครับ จนกระทั่งตัดกับตัว T ข้างบน เราจะได้เป็นตัว F ออกมานะครับ เป็นตัว F ตัวนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เราก็จะได้เป็น cipher text ออกมา ซึ่งเราไม่สามารถอ่านรู้เรื่องเลยว่าตัวนี้มันคืออะไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นวิธีการถอดรหัสนะครับ กระบวนการถอดรหัสนะครับ เราก็แค่ทำกระบวนการย้อนกลับ โดยเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าเราทราบตัว cipher text แล้วก็เราทราบตัว key นะครับ หรือว่า key stream ของเรา ให้เราเอา key เป็นตัวตั้ง แล้วก็ค้นหาตัว cipher text เราก็จะได้เป็น plain text ออกมานะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าจากรูปนะครับ เราจะเห็นว่า key ของเราเนี่ยก็คือตัว L ใช่ไหมครับ L อยู่ตรงนี้ ส่วน cipher text ที่เราต้องการก็คือตัว L เหมือนกัน แล้วก็หาดู L เจอตรงนี้นะครับ เราก็ลากขึ้นไปข้างบน เราก็จะได้ว่า plain text ก็คือ A ตัวต่อไปนะครับ key ของเราเนี่ยก็คือ E ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ E นะครับ cipher text ของเราก็คือ X นะครับ ค้นหา X ครับ จากแถว E X อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ลากขึ้นไปข้างบน เราจะได้เป็นตัว T นะครับ ก็คือตัวที่สองตัวต่อไปครับ ตัว M ใช่ไหมครับ ตัว M ดูจาก key นะครับ ตัว M แล้วก็ cipher text ก็คือตัว F เราไปที่ M ครับ แล้วก็ค้นหาตัว F ตัว F นะครับ F อยู่นี่นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน เราจะได้เป็นตัว T นะครับ ตัวต่อไปครับ ก็คือตัว O นะครับ cipher text ของเราก็คือ O เหมือนกัน อ่ะ เรามาที่ O ครับ O ค้นหา O เจอตัวนี้ครับ ลากขึ้นไปก็คือ A ตัวต่อไปครับ ก็คือตัว N ใช่ไหมครับ ส่วนสิ่งที่เราต้องการค้นหาหรือ cipher text ของเราก็คือตัว P เราไปที่ตัว N ครับ ค้นหาตัว P ก็คือตัวนี้ เราเจอเป็นตัวอะไรครับ เจอตัว C ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เราก็จะได้ตัวข้อความที่เป็น plain text ออกมานะครับ ต่อมาเรามาดูการเข้ารหัสด้วยวิธีการสับเปลี่ยนแบบ rail fence นะครับ วิธีการแบบนี้จะเป็นการเข้ารหัสอย่างง่าย ใช้ลักษณะของ row by row หรือว่า zigzag นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเรามี plain text เป็นคำว่า come home tomorrow นะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ เราก็จะเขียน C อยู่ด้านบน C ตัวแรกนะครับ O มาเขียนในบรรทัดที่ สอง ต่อไปในบรรทัดแรกเราเขียนตัว M นะครับ บรรทัดที่ สอง เราเขียนตัว E ซิกแซกไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วจากนั้นเราก็นำมาทำเป็น ciphertext ก็โดยการอ่านจากซ้ายไปขวานะครับ ก็เป็น C M H M T M R O นะครับ ตัวนี้นะครับ C M H M T M R O แล้วก็บรรทัดต่อไปนะครับก็เป็น O E O E O O R W นะครับ ก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น plain text ออกมานะครับ เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถอ่านรู้เรื่องอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันมีการซิกแซกหรือว่าสลับแบบ row by row เรียบร้อยแล้ว ส่วนกระบวนการในการถอดรหัสก็ทำแบบเดียวกันครับ เราก็นำตัว ciphertext มาเขียนไปนะครับ ปุ๊บมีจำนวนกี่ตัว และจากนั้นอีกบรรทัดหนึ่งเราก็เขียนตัวถัดไปลงไปนะครับ แล้วเราก็อ่านเรียงกันไปเลยนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็ได้เป็น C O M E H O M E T O M O R R O W นั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็น plain text กลับมา วิธีการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเข้ารหัสด้วยวิธีการสับเปลี่ยนแบบคอลัมน์นะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพวิธีหนึ่ง จะทำให้ตัวอักษรเดียวกันเนี่ย เมื่อผ่านการเข้ารหัสแล้วเนี่ยจะไม่มีการซ้ำกันนะครับ โดยวิธีการก็คือให้กำหนดค่าคีย์ขึ้นมาก่อนนะครับ คีย์คือตัวนี้นะครับ เราจะใช้คำว่าอะไรก็ได้ ในที่นี้เราใช้คำว่าคอมพิวเตอร์นะครับ และจากนั้นเราก็เรียงลำดับคอลัมน์ตามคีย์ของตัวอักษรนะครับ เราจะเห็นว่าคอลัมน์ตรงนี้ดูนะครับ เราดูตามตัวอักษรตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตัวไหนเป็นตัวอักษรตัวแรก เราก็จะพบว่า C ตัวนี้นะครับ เป็นตัวอักษรตัวแรก ก็ให้เป็นลำดับเป็นหนึ่งอ่ะต่อไปครับ ตัวถัดไปที่เราเจอก็คือตัว E ใช่ไหมครับ เราก็ให้จะให้ตัวนี้เป็นลำดับที่สอง เป็นเลขสอง ตัวต่อไปถัดจาก E เป็นอะไรครับ ก็คือเป็นตัว M เราจะให้ตัวนี้เป็นลำดับที่สาม และจากนั้นก็เป็นตัว O เราจะให้เป็นลำดับที่สี่ แล้วก็เป็นตัว P ให้เป็นลำดับที่ห้า แล้วก็เป็นตัว R ให้เป็นลำดับที่หก ตัว T เป็นลำดับที่เจ็ด แล้วก็ U เป็นลำดับที่แปดนะครับ เราไล่ตามลำดับของตัวอักษรภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นคอลัมน์ออกเป็น หนึ่ง สี่ สาม ห้า แปด เจ็ด สอง หก นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นำ plain text ของเราออกมาใช่ไหมครับนำ plain text ไปเรียงตามคอลัมน์ ตัวนี้เป็น plain text ของเรานะครับเป็น this is the best class I have ever taken ใช่ไหมครับ เราก็นำไปเรียงตามคอลัมน์อ่ะ this t h I s is t h แล้วก็ e ลงมาอยู่ข้างล่าง the b e s t ก็อยู่ต่อไป แล้วก็ c l a s s ทำอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆ เรียงตามคอลัมน์ไปนะครับ จากนั้นทำการเข้ารหัส ตามคีย์และคอลัมน์ที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับเราก็ดูนะครับ คอลัมน์ที่ หนึ่ง เราจะได้เป็น T E S B T E S B คอลัมน์ที่ สอง อยู่ไหนก็คือตัวนี้ใช่ใช่ไหมครับ เราจะได้เป็น T L E E T L E E นะครับ คอลัมน์ที่ สาม ก็จะได้เป็น I E I R I E I R นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เป็นตัว ciphertext ออกมานะครับ ซึ่งถ้าเรามานั่งอ่านอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้เรื่องเลย ถ้าเราจะทำการถอดรหัสจะทำยังไง เราก็ต้องทราบก่อนว่าคีย์ของเราคืออะไร และจากนั้นเราก็นำมาเขียนเรียงกันใหม่ โดยเริ่มทีละคอลัมน์นะครับ เขียนลงไป แล้วเราก็ทำกระบวนการย้อนกลับเราก็จะได้เป็น plain text ออกมานะครับ การเข้ารหัสหรือว่า encryption ก็คือ การทำให้ข้อมูลนั้นเป็นความลับ ซึ่งผู้มีสิทธิ์เท่านั้นจะสามารถอ่านข้อมูลได้ด้วยการถอดรหัส การถอดรหัสหรือว่า decryption ก็คือ การที่สามารถรักษาข้อมูลให้เป็นความลับ และกำหนดผู้มีสิทธิ์ได้ การถอดรหัสและเข้ารหัสจะอาศัยสมการทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนและพารามิเตอร์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้า การเข้ารหัสกุญแจสาธารณะ จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทก็คือ การเข้ารหัสแบบกุญแจสมมาตร แล้วก็การเข้ารหัสแบบอสมมาตรนะครับ รหัสแบบกุญแจสมมาตรก็คือผู้รับกับผู้ส่งมีกุญแจดอกเดียวกันในการเข้ารหัสและถอดรหัส โดยวิธีการนี้ผู้รับกับผู้ส่งต้องตกลงกันไว้ก่อนว่า จะใช้รูปแบบไหนในการเข้ารหัสข้อมูล ซึ่งรูปแบบในการเข้ารหัสข้อมูลที่ผู้รับกับผู้ส่งตกลงกันแท้จริงก็คือกุญแจลับ หรือว่า secret key เช่น ถ้าสมชายได้ตกลงกับสมหญิงว่า กุญแจลับที่จะใช้ในการเข้ารหัสและถอดรหัส คือการเปลี่ยนตัวอักษรจากเดิมถัดไปหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นถ้าสมชายต้องการส่งคำว่า love นะครับ ไปให้กับสมหญิง ขั้นตอนก็จะเป็นดังนี้ ก็คือสมชายเนี่ยจะสร้างข้อความคำว่า love ขึ้นมา สมชายใช้กุญแจลับมาทำการเข้ารหัสข้อความ โดยการเปลี่ยนตัวอักษรจากเดิมถัดไปหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นตัว L ก็จะกลายเป็นตัว M ตัวอักษร O ก็จะเป็น P ตัวอักษร V ก็จะเป็น W นะครับ แล้วก็ตัวอักษร E จะเป็น F เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่สมชายเข้ารหัสคำว่า love ด้วยกุญแจลับแล้ว ข้อความที่เข้ารหัสจะเปลี่ยนเป็นคำว่า M P W F นั่นเองนะครับ จากนั้นสมชายจึงส่งข้อความที่เข้ารหัสไปให้กับสมหญิง หลังจากสมหญิงได้รับข้อความจากสมชายแล้ว สมหญิงจะต้องทำการถอดรหัสข้อความก่อน หรือเรียกว่า decrypt โดยการใช้กุญแจลับที่ตกลงกับสมชายไว้ ดังนั้นสมหญิงจึงนำข้อความ M P W F มาถอดรหัส โดยการเปลี่ยนจากตัวอักษร M เป็น L เปลี่ยนจากตัว P เป็น O เปลี่ยนจาก W เป็น V และเปลี่ยนจาก F เป็น E ก็จะพบว่าข้อความเป็นคำว่า love ออกมานั่นเอง ข้อดีของการเข้ารหัสแบบสมมาตร การเข้ารหัสและการถอดรหัสข้อมูลใช้เวลาน้อย เพราะอัลกอริทึมที่ใช้ไม่ได้สลับซับซ้อน ขนาดของข้อมูลหลังจากทำการเข้ารหัสแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงไม่มาก หรือพูดได้ว่าข้อมูลหลังจากเข้ารหัสแล้ว จะมีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่าเดิมมากนัก ข้อด้อยของการเข้ารหัสแบบสมมาตร การจัดการกับกุญแจลับยุ่งยาก เพราะสมชายต้องจำให้ได้ว่า ถ้าจะติดต่อกับสมหญิง จะต้องใช้กุญแจลับดอกไหน และถ้าติดต่อกับอีกคนก็ต้องใช้กุญแจลับดอกไหน การกระจายกุญแจลับ เนื่องจากการเข้ารหัสวิธีนี้จะต้องใช้กุญแจลับหนึ่งดอกต่อผู้รับหนึ่งคน ดังนั้นถ้าต้องการติดต่อกับคนมากๆ ก็ต้องส่งกุญแจลับให้กับทุกคน รหัสแบบกุญแจอสมมาตร ผู้ส่งใช้กุญแจดอกหนึ่งในการเข้ารหัส และผู้รับใช้กุญแจอีกดอกหนึ่งในการถอดรหัส โดยกุญแจจะมีสองดอกคือ private key หรือกุญแจส่วนตัว ใช้เป็นกุญแจส่วนตัวของผู้รับในการถอดรหัส public key หรือกุญแจสาธารณะ กุญแจสาธารณะจะเป็นที่เปิดเผยในการเข้ารหัส เช่น การเข้ารหัสแบบนี้จะมีเพียงสมชายคนเดียวที่อ่านได้ จะมีขั้นตอนดังนี้ สมชายต้องมีกุญแจคู่หนึ่งคู่ขึ้นมาก่อน คือกุญแจส่วนตัวกับกุญแจสาธารณะ โดยที่กุญแจสาธารณะของสมชายนี้ใครๆก็สามารถหามาได้รวมถึงสมหญิงด้วย หรือสมชายจะส่งกุญแจนี้ให้กับสมหญิงก่อนก็ได้หลังจากสมหญิงมีกุญแจสาธารณะของสมชายแล้ว สมหญิงจะใช้กุญแจสาธารณะของสมชายนี้ในการเข้ารหัสข้อความที่ต้องการส่ง สมหญิงส่งข้อความไปให้กับสมชาย สมชายได้รับข้อความจากสมหญิง และสมชายจะต้องนำกุญแจส่วนตัวมาใช้ในการถอดรหัสข้อความของสมหญิง หลังจากนั้นสมชายจึงจะสามารถอ่านข้อความเข้ารหัสของสมหญิงได้ หรือในทางกลับกันถ้าสมชายต้องการส่งข้อความลับให้กับสมหญิง สมชายจะต้องใช้กุญแจสาธารณะของสมหญิงทำการเข้ารหัสข้อมูล แล้วส่งไปให้กับสมหญิง และเมื่อสมหญิงได้รับข้อความแล้ว ก็จะใช้กุญแจส่วนตัวของตัวเองถอดรหัสข้อความลับจากสมชาย เพราะฉะนั้นจะมีเพียงสมหญิงเท่านั้นที่สามารถอ่านข้อความที่ถูกส่งมาจากสมชายได้ข้อดีของการเข้ารหัสแบบกุญแจอสมมาตร การจัดการกับกุญแจทำได้ง่าย เพราะสมชายไม่ต้องจำเลยว่าได้ใช้กุญแจคู่ใดกับใคร สมชายเพียงแค่ใช้กุญแจส่วนตัวของตัวเองทำการถอดรหัสข้อมูลที่สมหญิงส่งมาให้ หรือที่ใครๆก็ตามส่งมาให้ก็ได้ การกระจายกุญแจลับ เนื่องจากการเข้ารหัสด้วยวิธีนี้ใช้เพียงกุญแจสาธารณะเพียงดอกเดียวในการเข้ารหัสและถอดรหัส ส่วนกุญแจสาธารณะของสมชายก็สามารถที่จะเปิดเผยให้กับใครก็ได้ที่ต้องการจะติดต่อด้วย เพราะฉะนั้นสมชายจะสามารถแจกกุญแจสาธารณะให้กับคนพันหรือหมื่นคนก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ข้อด้อยของการเข้ารหัสแบบกุญแจอสมมาตร การเข้ารหัสและถอดรหัสข้อมูลใช้เวลามาก เพราะอัลกอริทึมที่ใช้ค่อนข้างจะซับซ้อนมาก ขนาดของข้อมูลหลังจากทำการเข้ารหัสแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงมาก หรืออาจจะกล่าวว่าข้อมูลหลังจากทำการเข้ารหัสแล้วจะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะเป็นปัญหาในการใช้งาน ลายเซ็นดิจิตอลหรือว่า Digital Signatures จะใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ช่วยในการยืนยันตัวจดหมายว่าส่งมาจากผู้ส่งจริง ใช้หลักการในการเปลี่ยนข้อความทั้งหมด ให้เหลือเพียงข้อความสั้นๆ ที่เรียกว่า Message Digest ซึ่งจะถูกสร้างขึ้นด้วยกระบวนการเข้ารหัสยอดนิยมที่เรียกว่า One Way Hash Function จะใช้ Message Digest นี้ในการเข้ารหัสเพื่อเป็นลายเซ็นดิจิตอลและแจก Public Key ไปยังผู้ส่งที่ต้องการติดต่อ หลักการทำงานของลายเซ็นดิจิตอลนะครับ เราก็จะมี Message นะครับ และจากนั้นเราก็ใช้ hash function ในการเข้ารหัสนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้กลายมาเป็น signature นะครับ และจากนั้นเราก็ส่ง message พร้อมกับ signature ไปนะครับ ฝ่ายรับก็จะรับตัว message มา แล้วก็ใช้ hash function เข้ารหัสนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูว่า signature เนี่ยนะครับที่รับเข้ามาเนี่ยตรงกับตัว digest ของเราหรือไม่ ถ้าตรงก็แสดงว่าเป็นผู้ส่งที่เราต้องการติดต่อด้วยนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ สมชายต้องการส่งข้อความให้สมหญิง สมชายนำข้อความที่ต้องการส่งมาคำนวณหาค่า message digest ของข้อความ สมชายนำ message digest ที่ได้มาเข้ารหัสด้วยคีย์ส่วนตัวของสมชาย จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นลายเซ็นดิจิตอล สมชายส่งข้อความแบบที่ไม่ได้เข้ารหัสพร้อมลายเซ็นดิจิตอลของตัวเองออกไปให้กับสมหญิง สมหญิงได้รับข้อความก็จะนำคีย์สาธารณะของสมชายมาถอดรหัสลายเซ็นดิจิตอลของสมชาย ได้ออกมาเป็น Message Digest ที่สมชายคำนวณไว้ สมหญิงมั่นใจได้ว่าข้อความที่ได้รับนั้นส่งมาจากสมชายจริง เพราะถอดรหัสลายเซ็นของสมชายได้ สมหญิงใช้ hash function ตัวเดียวกับที่สมชายใช้ ก็คือต้องตกลงกันไว้ล่วงหน้าก่อน มาคำนวณหาค่า message digest จากข้อความที่สมชายส่งมาเพื่อเปรียบเทียบกัน ถ้า message digest ที่ได้รับจากการคำนวณทั้งสองตรงกัน แสดงว่าลายเซ็นดิจิตอลเป็นของสมชายจริง และไม่มีผู้ใดมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันแต่อย่างใดก่อนจะมาถึงสมหญิง Pretty Good Privacy หรือว่า พี จี พี จะเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับการเข้ารหัสและถอดรหัส โดยใช้หลักของกุญแจสาธารณะมาใช้งาน สนับสนุนอัลกอริทึมที่ใช้ในการเข้ารหัสหลายชนิด ใช้สำหรับวิธีการเข้ารหัสแบบ Asymmetric หรือแบบกุญแจสาธารณะและการเข้ารหัสแบบ Symmetric ด้วย มีอัลกอริทึมซึ่งเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในด้านการเข้ารหัสความปลอดภัย อันนี้เป็นตัวอย่างของหลักการของ พี จี พี นะครับ ก็จะมี message นะครับ แล้วก็ใช้ hash function สร้างเป็น digest ออกมานะครับ และจากนั้นก็นำ digest ตัวนี้นะครับ มาทำการเข้ารหัสด้วย private key ก็จะได้เป็น signature ออกมานะครับ และจากนั้นก็ส่ง message กับ signature ไปนะครับ และจากนั้นฝั่งที่เป็นผู้รับเนี่ยนะครับ ก็จะเอาตัว random secret key เนี่ยนะครับ ก็มาทำการเข้ารหัสก็จะได้เป็นตัว message ออกมานะครับ เป็น e-message ออกมา และจากนั้นก็ใช้ตัวเดียวกันมาเข้ารหัสด้วยฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็นตัว e-key ออกมานะครับ โดยตอนที่เข้ารหัสตัว e-key เนี่ยเราก็จะใช้ตัว recipient public key นะครับในการเข้ารหัส หลักการทำงานของ พี จี พี นะครับ เริ่มตั้งแต่กระบวนการ encrypt หรือว่าการเข้ารหัสนะครับ เราจะมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะทำการ gen หรือว่าสร้างคีย์แบบสุ่มขึ้นมานะครับ แล้วเราจะได้คีย์ออกมาที่เป็นคีย์แบบสุ่ม แล้วเราก็เอาคีย์ตัวนี้มาเข้ารหัสพร้อมกับข้อมูลตัวนี้นะครับ เราจะได้เป็นข้อมูลที่เข้ารหัสแล้ว จากนั้นเราก็ทำการเข้ารหัสคีย์นะครับ โดยใช้ public key เราก็จะได้รหัสที่ทำการเข้ารหัสออกมา เราก็ส่งทั้งรหัสกับข้อมูลตัวนี้นะครับ ไปเป็นข้อความที่ได้เข้ารหัสแล้ว หรือ encrypted message นั่นเองนะครับ ต่อมากระบวนการถอดรหัสหรือว่า decrypt นะครับ เราก็จะมีข้อความที่เราเข้ารหัสมานะครับ เราก็นำตัวคีย์ที่เราได้เข้ารหัสมาเนี่ยนะครับ มาทำการถอดรหัสโดยการใช้ private key นะครับ ที่เราได้รับมา และจากนั้นเราก็จะได้เป็นคีย์นะครับ เราก็เอาคีย์ตัวนี้มาทำการถอดรหัสของข้อมูลที่เราได้รับเข้ามานะครับ เราก็จะได้เป็นข้อมูลที่ผู้ใช้ส่งมานั่นเองนะครับ Firewall Firewall มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันบุคคลภายนอกหรือแฮกเกอร์เข้ามาเจาะระบบภายในเครือข่าย อุปกรณ์ Firewall อาจจะเป็นพวกเราเตอร์ เกตเวย์ หรือคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันแฮกเกอร์ โดยทำหน้าที่ในการตรวจสอบติดตามแพ็กเกจที่เข้าแล้วก็ออกจากระบบนะครับ เพื่อป้องกันการเข้าถึงเครือข่าย หน้าที่ของ Firewall จะอนุญาตให้ผู้มีสิทธิ์หรือบัตรผ่านเท่านั้นที่จะเข้าถึงเครือข่ายสองฝั่งได้นะครับเรามาดูลักษณะของ Firewall นะครับ เราจะเห็นว่ามันก็จะเหมือนกับเป็นกำแพงที่กั้นผู้ไม่ประสงค์ดีไว้ไม่ให้เข้าถึงระบบของเรานั่นเองนะครับ Firewall เป็นการติดตั้งโปรแกรมคอมพิวเตอร์บนคอมพิวเตอร์หรือเครื่องเราเตอร์ที่มีหน้าที่จำกัดควบคุมการเชื่อมต่อจากภายนอกสู่ภายในองค์กร และจากภายในองค์กรสู่ภายนอกองค์กร Firewall จะแบ่งเป็น สอง ประเภทก็คือ Packet Filter แล้วก็ Proxy Server หรือ Application Gateway นั่นเองนะครับ Packet Filter จะทำงานในระดับ Network ปกติจะหมายถึงเราเตอร์ ใช้วิธีตรวจดูหมายเลข ไอ พี หรือหมายเลขพอร์ต ที ซี พี ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น ข้อเสียต้องระวังเรื่องของการหลอกลวงหมายเลข ไอ พี หรือ Spoofing นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมีตัวเราเตอร์นะครับที่ใช้ในการป้องกัน เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาใช้เครือข่ายตรงนี้ได้เนี่ยต้องมีหมายเลข ไอ พี ที่ตัวเราเตอร์เนี่ยอนุญาต Proxy Server หรือว่า Application Gateway นะครับก็จะทำงานครอบคลุมถึงลำดับชั้นแอปพลิเคชัน ทุก transaction ที่ร้องขอเข้ามาในเครือข่ายจะต้องผ่าน Proxy และจะจัดเก็บข้อมูลใน log file เพื่อตรวจสอบได้ในภายหลัง ตัว Proxy Server เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่ใช้ติดต่อการร้องขอจากภายนอกสู่ภายในองค์กร เพื่อนำข้อมูลจากภายในส่งกลับไปยังภายนอกที่ร้องขอเข้ามา ซึ่งมีระดับความปลอดภัยสูงกว่าแบบแรก นำหลักการของ Packet Filter และ Proxy Server มาใช้ร่วมกัน ก็จากรูปนะครับ เราก็จะมีตัว Firewall นะครับ ก็ในเครือข่ายก็จะใช้ได้เฉพาะคนที่มี ไอ พี ที่เราเตอร์กำหนดมาเท่านั้นนะครับ